จุดนี้ในฝ่ามือเรียกว่าเนินอังคารต่ำนะคะ ถ้าใครก็ตามที่มีสัญลักษณ์ รูปดาวอยู่บนเนินอังคารต่ำนั่นหมายความว่าจะเป็นคนที่จะได้ดีหรือประสบความสำเร็จด้วยการใช้ ความเข้มแข็งนะคะใช้พละกำลังหรืออำนาจของตัวเองเช่นเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเป็นนักการเมืองเป็นทหารเป็นตำรวจนะคะที่มีชื่อเสียงก้าวหน้านะคะอยู่ในระดับผู้บริหารหรือประสบความสำเร็จในอาชีพนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนักการเมืองทหารหรือตำรวจแต่ถ้าใครมีสัญลักษณ์รูปกากบาทนะคะอยู่ที่บริเวณเนินอังคารต่ำนั้นนะคะจะ ให้ระมัดระวังว่าจะมีเรื่องของความรุนแรงนะคะเช่นเป็นคนที่อารมณ์โกรธรุนแรงหรือเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจเพราะความรุนแรงค่ะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมนะคะอยู่บริเวณเนินอังคารต่ำนั่นหมายความว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์นะคะโดยเฉพาะอารมณ์โกรธเกรี้ยวนะคะหรือความรุนแรงของตัวเองได้ดีนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่ดีว่าสามารถที่จะควบคุมนะคะสติอารมณ์ความรุนแรงของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ และถ้าบริเวณนี้ของใครนะคะมีสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะคะซึ่งปลาตะเพียนเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนนะคะในการทำงานสร้างความมั่งคั่งหรือพบความสำเร็จได้นะคะร่ำรวยได้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองได้ประสบความสำเร็จได้เพราะ การที่เป็นคนมีน้ำอดน้ำทนนะคะเป็นคนมีความเพียรพยายามค่ะ หากสนใจดูลายมือส่วนตัวหรือเรียนดูลายมือออนไลน์สามารถแอดไลน์เพื่อสอบถามแพ็กเกจหรือรายละเอียดได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอด Nine Payakon ค่ะ